สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุนัขมารีวิวของเล่น
ครับมารีวิวอะไรครับวันนี้
ของเล่น
มีอะไรบ้างครับ
มีรถก่อสร้าง
มีรถก่อสร้าง นั่นโอ้ยคันใหญ่จังเลยอ่ะ
รถตัก
รถตาก
มีอะไรอีกครับ
มีรถไมคโคร
โอ้รถแมคโคร
รถแมคโคร
โอ้ย
เอาก่อน
เอาก่อนเอาลงยังไงนะรถแมคโครเอาลงยังไงนะเนี่ย
อ่าเอารถลงได้ด้วยเหรอ
ตรงนี้
โอ้ว้าวหมุนได้ด้วยโอ้ย
อ๋อหมุนได้ด้วยเหรอครับ
ว้าว
เต็ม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 
เต็ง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 แต่โอ้ยรถสไลด์ลงเลย ว้าวจอดเรียงไว้เลยครับ ครับ
มีอะไรอีกคะ
มีรถแมคโครคันใหม่
มีแมคโครคันใหม่ด้วยโอ้โห
อ๋อ
มีรถดำ
รถดำโอ้ยคันใหม่ด้วยได้มาวันนี้ใช่ไหมครับ
รถดำคันใหม่
ครับ
รถดำคนละหมื่นกัน
อืม
โอ้รถดำเหมือนกันรถคันดำคันเล็ก
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อันนี้นี่รถดำคันเล็กสองคัน
อุ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้โห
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 แมคโครไหนแมคโครไหนนี่แมคโคร
แมคโคร
รถผสมปูน
รถผสมปูน
รถเค
รถเครน
รถเครนอีก
มีรถเครนอีกคันหนึ่ง
มีปั๊มน้ำมัน
มีปั๊มน้ำมันด้วย
โอ้มีปั๊มน้ำมันด้วย
มีสเก็ตบอร์ด
มีสเก็ตบอร์ดด้วยโอ้
มีที่ตัก
มีที่ตากโอ้โห
ไหนทำหน้ารอหนะครับ
เยอะเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
พ่อค้ารอหนะครับพ่อค้าไหนรอทำไงครับพ่อค้า
โอ้โห พ่อค้าเยอะจังเลยอ่ะของเล่น
รอทำไงครับ หมดหรือยังครับ
หมดยังครับ หมดแล้วขอบคุณคัรับ
หมดแล้วคร บ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบอกสิ
ขอบคุณครับไหนขอบคุณยกมือลงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพูดด้วยสิคะ
ขอบคุณครับ
พอ